ทำไมอ่ะ
เข้าไปข้างในก่อน
เฮ้ย เดี๋ยวอะไรกันเนี่ยไอ้เธอทำอะไรอ่ะ
ฉันจะฆ่าแก
เฮ้ย เฮ้ย อ๋อ เฮ้ย เฮ้ยยังไงเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอ๋อเฮ้ย อ๋อ เฮ้ย เฮ้ย จะบ้าเหรอเฮ้ย ออกมา เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้ยเธอเป็นอะไรของเธอฮะ เฮ้ย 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 มาเข้ามาเฮ้ย เฮ้ย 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 อ๋อ เฮ้ย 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 ฮะ หมดสภาพ อ้อย อ้อย อ้อย
พี่อ้น เออ อ้อยมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงอะ แล้วทำไมถึงเป็นอย่างนี้ล่ะ
คือว่าวิญญาณของกวานเข้าสิงเธอ ถึงได้เป็นอย่างนี้ไง ไป
อ้าว งั้นคุณก็ไม่ได้แก้แค้นนะสิ
ผมหมดความสามารถแล้ว ผมพยายามแล้วแต่สู้มันไม่ได้ ผมจะเข้าไปสิง ในล็อกเก็ตของคุณ พอพระอาทิตย์ขึ้นช่วยวิญญาณของผมไปถ่วงน้ำให้ผมด้วย ผมจะได้ไปเกิดใหม่
ฉันเสียใจด้วยนะคะที่ช่วยอะไรคุณไม่ได้ นี่คุณเอาจี้ของฉันคืนมานะ
คุณโยนมันทิ้งแต่ข้าขอเก็บไว้ดีกว่า
ไอ้แกยุ่งกับชาวบ้านทำไมอ่ะ
ไอ้หนุ่ม ปากเหม็นนี่เราอ่ะ พูดจาระวังปากมั่ง ข้ารู้ดีทุกอย่าง ที่ข้ามาเนี่ย ก็เพื่อช่วยเหลือพวกเจ้านะ
ฮะช่วยเราเหรอ
ช่วยเราเหรอ
เอาละ ข้าจะเล่าเรื่องราวให้ฟัง วันนี้มาแปลก ทุกทีเหาะมาเนี่ย แต่เที่ยวนี้ดำดินมาเนี่ยแล้วก็มาตรงเวลาเป๊ะเลยนี่ อ๋อ รู้ละ ดำดินมา คงไม่ติดรถติดราใช่ไหม
ที่ท่านพูดมาก็ถูก
ปีที่ผ่านมาท่านมีวิชาอะไรที่จะมาประลองกับข้าล่ะ
วิชานินจา
นินจา นินจาอะไรของท่านน่ะ
อย่าหลับตานะ ข้าจะทำให้ดู
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไม่อย่างวะ เฮ้ย เฮ้ย หายไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ยว้าว โอ้
ดูนี่
โอ้ วิชานี้ฝึกไงอ่ะ สอนกันบ้างดิ
วิชานี้ไม่ต้องสอนหรอก ฝึกง่ายๆ
ฝึกไงอ่ะ เน่ อ้าว ทำไมก็อยู่ที่เก่าอ่ะ
ไอ้ควายเอ้ย
เอา
ข้าหมายถึงเสียชีวิตไปแล้ว ถึงใช้วิชานี้
ถ้าเป็นผีดิ ผีนี่หว่าไม่ใช่ปอบ วิ่งหนีมันทำไมวะ แล้วท่านมาหาข้าทำไมอ่ะที่นี่มันที่คนอยู่ไม่ใช่ผี
ที่ข้ามาหาท่านก็เพราะว่าคนหนึ่ง ถ้าท่านไม่เจอข้าท่านจะผิดหวังข้อที่สองคำสัญญาของเราถ้าไม่เจอกันจะไม่เลิก เป็นห่วงถ้าอย่าแก่ตายที่นี่ข้อที่สาม
ข้ออะไรของท่านก็บอกมาสิ
ข้อที่สาม ข้าอยากจะให้ท่านกำจัดศิษย์ชั่วที่มันฆ่าข้า มีหนำซ้ำยังฆ่าคนตายอีกมากมาย ข้าอยากจะไหว้วานท่านช่วยจัดการเรื่องนี้ด้วยไปละ
ทีนี้เข้าใจยังอ่ะ
แล้วท่านช่วยยังไงอ่ะ
มานี่บอกให้ฟัง มึงอยู่เฉยเลยมาถูกให้จัดการเองมึงมาล่ะมึงอยู่เฉยเลยมึงคือกันมึงคือกันนี่กูเฮ็ดเองไม่ต้องห่วงเลยมึงมาล่ะมึงมาแต่กูก็ไป มึงก็ไปอ่ะมึงคือกันถ้ากูไปกูไป ขออภัยน้ำลาย
ขอโทษค่ะเพื่อนดิฉันที่อยู่ห้อง1232ออกไปไหนทราบหรือเปล่าคะ รู้สึกว่าจะอยู่ที่ coffee shop เดินไปดูสิคะ ขอบคุณมากค่ะค่ะ
ต้องดูงานให้เรียบร้อยนะครับ
ขอโทษค่ะ
เฮ้ยเขาคงไม่ตั้งใจหรอก
ขอโทษนะคะ
เอามาตามมาเลย
เอ๊ะ เหมือนฝันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงอ่ะ
พี่จะไปดูก่อน
เดี๋ยว พี่อ้นรอด้วยสิ รอด้วยสิ
เอ๊ะ เข้ามาที่ปราสาทที่ทำไม
ไม่รู้สิ
พี่จะตามไปดู
พี่รอด้วยเดี๋ยว
เฮ้ย เฮ้ย
เมื่อไหร่มันจะมามันจะมาหรือเปล่า
ถามทำไมอ่ะ ถามอยู่คำเก่าแหละ มันจะมาหรือเปล่า ถ้ามันมามันก็มา ถ้ามันไม่มาก็ไม่มา
นี่อาจารย์แน่ใจว่าปราบมันได้อ่ะ
แล้วแต่ฟ้าลิขิต
ฮะ
เฮ้ยไอ้วัดลบ
เฮ้ย เป็นไงบ้าง
ตกใจหมดเลย
ตกใจเรื่องอะไร
ไม่มีอะไรหรอก
แล้วมันตามมาหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้วรีบไปกันเถอะไป
ฮะ
ไอ้หลานชาย จำข้าได้ไหม
ไอ้กา ยังไม่ตายเหรอ
ข้ายังไม่ตายหรอก เมื่อแกฆ่าอาจารย์ของเจ้า ข้าก็จะจัดงานศพให้เจ้าเอง
ไอ้กา
เฮ้ย
พี่อ้อย
ไปฆ่ามัน
มันต้องเจอกุมารห้าธาตุ ไม้ลมไฟไปช่วยเขา 1 2 3 4หายไปใช้โตหนึ่งวะ
อาจารย์อยู่นี่อาจารย์ เร็วหน่อยสิ
ไปช่วยเขาหน่อยไป
อาวุธมาแล้ว โทษทีมาช้าไปหน่อย
ไอ้กวน มานี่เร็ว
สู้ไม่ได้ไหมเนี่ยสู้ได้ไหม
บอกแล้วอย่า สู้กับหญิงสบายใจ
ขันเป็นไก่เด้อ
โอ้ย นางอ้อย นี่ สุดที่รักข้าเสียใจด้วย จงสละเรื่องของเจ้าเพื่อเพิ่มพลังแก่ข้า จะหนีไปไหน แกเจอกัน
โอ้ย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 
เหมือนฝัน
โอ้ย ไอ้วัน ไอ้วันเอากระบี่ไปฆ่ามัน
อ๋อ
เฮ้ย
เกือบบ่รอดกูโอ้ย
อาจารย์เป็นไงบ้าง
ดีดีดี